ฉันแต่ข้าวต้มละเยอะ อย่างอื่นยังไม่ได้ยังไม่อยาก พระสารีบุตรท่านปวดท้อง ต้องไปเอาน้ำจากอะไรมาเนี่ย ซึ่งต้องใช้ เณร ซึ่งมีฤทธิ์มากนะไป เอากับพญานาคมาเรื่อยนี่แหละ แปลกอยู่ ยาสมัยนั้น ได้น้ำที่ถูกกัน ฉันน้ำที่ถูกกับโรคท่านโรคหาย ใครไปหามาให้หน่อยเถอะเว้ย มีอะไร เนี่ยไอเนี่ยอันหนึ่ง ซึ่งมันเราคาดเราไม่เคยเห็นไม่เคยพบใช่ไหม เป็นไปได้เหรอขนาดนั้นเชียวเหรอ จริงเหรอเนี่ยมันอดไม่ได้ดอก ความเชื่อ ความสงสัยอดไม่ได้ธรรมดาเราไม่ได้รู้ได้เห็นด้วยตัวเอง เราไหนไม่รู้ปล่อยไป ปล่อยไปอย่าเพิ่งไปยุ่ง มีปลากินกินไปก้างทิ้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปเคี้ยวมันตำเอา กินเนื้อไป อร่อยเป็นประโยชน์ ก้างไปประมาทได้ไหมไม่ได้นะ ก้างนั้นผู้ฉลาดเขาไปทำอะไรของเขามาเป็นแคลเซียมนั้นน่ะนะ เราฉลาดไม่พอวางไว้อย่าอวดฉลาด อย่าตำหนิ แยกก้างไว้เดี๋ยวมีกำลังแล้วเดี๋ยวจะเอาก้างนี่ไปบดไปหาวิธีเอามากิน เพิ่มแคลเซียมเพิ่มวิตามิน แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถ เอาเลือกกินเนื้อไป แล้วเนี่ยศึกษาธรรมะเหมือนกัน อันไหนจะเป็นข้อชวนสงสัยวางไว้เลย วางไว้ยังคิดไม่ได้หรอกตอนนี้คิดก็คิดไม่เห็นไม่รู้ ปล่อยไปก่อน เลือก อันที่เหมาะกับเราเราจะเคี้ยวกินได้นะ ความไม่เชื่อถือ มันจะมาบดบัง อะไรไปเอาอย่างไงสามเณรเหาะไปเอาน้ำอะไรกัน เว้ยเว้ย พอไม่เชื่อถือแล้วความฉงนสนเท่แทรกเข้าไปแทรกเข้าไป หยิบเรื่องนู้นมาขยายความหยิบเรื่องนี้มาอีกตายไม่เชื่อแล้วนี่ เพียงแค่ก้างหน่อยเดียวอะเนื้อตั้งเยอะแยะมันไม่กิน ดันไปคว้ากระดูกชิ้นใหญ่มาแข็งมันจะไปตำหนิเนื้อซะตำหนิทั้งเนื้อด้วย ทั้งเนื้อทั้งน้ำตำหนิไปหมด เลือกเอาสิ อันไหนเหมาะกับในขณะนี้ของเรา ขณะนี้เราคนเจ็บไข้ได้ป่วยอ่อนแอหาที่มันนิ่มๆ มันไม่ให้รสจัดเกินไปไม่ให้ท้องเสียเพิ่มเติมมาอีกไม่ให้เผ็ดร้อนแสบปากแสบคอ ค่อยกินค่อยไปซะก่อน มีกำลังดีขึ้นมาเรื่อยเอาได้เอาเผ็ดก็ได้แล้วคราวนี้ ขมก็ได้นะ แข็งหน่อยก็ได้แล้ว ค่อยกินค่อยเพิ่มกำลังวังชาไปแข็งแรงขึ้นมาแข็งแรงขึ้นมาฟาดก้างเข้าไปดู กระดูกแข็งๆจับมันมาปนมาทำอะไรกลายเป็นประโยชน์ไปหมดแล้วก็นี่ สรุปแล้วทั้งหมดจะไม่มีอะไรเสียเปล่าเลย เหมือนในพระไตรปิฎกไม่มีอะไรเสียเปล่าเลยสักอย่างเดียวแต่รู้จักวิธีกิน อันไหนเหมาะกับเราในขณะนี้ ความไม่เชื่อปล่อยทิ้งไว้ซะ ไม่เชื่อในจุดไหนปล่อยทิ้งไว้ก่อน เพราะถ้าไปขยายตัวมันขยายความมันความไม่เชื่อมันจะลุกลามไปอย่างเร็วมากๆ กลายเป็นเรื่องจริงก็ไม่เชื่อแล้วนะ เรื่องที่ควรจะเชื่อกลายเป็นไม่เชื่อแล้ว นั่นเสียหัวใจตัวเอง พระโพธิสัตว์ท่านสร้างท่านรู้ จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ต้องสร้างความเชื่อถือ ปลูกศรัทธาให้คนได้นะ ปลูกความเชื่อถือให้เรา สาวกได้ ปลูกความเชื่อมั่นให้ได้ ท่านถึงสร้างบารมีของท่านมา รักษาศีลก็รักษาจริงจัง ทุกอย่างให้ทานจริง ขันติจริงๆสัจจะจริงๆอะไรอะไรจริงไปหมด เรามาพิสูจน์ยังไงพิสูจน์ได้ยังไงเนี่ยจริงแล้วมันได้ผลยังไงเนี่ย ตอนไปตรัสกับปัญจวัคคีย์ ปัญจวัคคีย์ชัก คลอนแคลนแล้วไง ไป เลิกปฏิบัติแล้วนี่ไปกินข้าวธรรมดา ได้เรื่องแล้ว ความเชื่อมั่นนี่คลอนแคลนไปเลย พระพุทธเจ้าตรัสประโยคเดียวพวกท่านเคยได้ยินเราพูดอย่างนี้ไหม ประโยคเดียวเท่านั้นแหละ หัวใจที่มันสั่นคลอนมันตั้งตรงขึ้นมาทันที ระลึกได้นะท่านผู้นี้ไม่เคยโลเล ไม่เคยทำอะไรโดยปราศจากเหตุผล ไม่เคยพูดเล่นพูดไร้สาระ มีแต่อะไรอะไรก็จริงไปหมด เมื่อท่านบอกว่าท่านตรัสรู้แล้วนี่ ทำไมจะไม่จริง หัวใจมันตั้งมั่นลงไป ฟังเทศแค่ไม่ถึง20 นาทีบรรลุธรรมแล้ว เชื่อในตัวบุคคล บุคคลผู้นั้นสั่งสมมาตลอด พูดเท่านั้นเองพูดประโยคเดียวหัวใจมันกลับมาตั้งมั่นเลย สร้างนิสัยของท่านมา ความเชื่อ ความเชื่ออีกแบบนึงเป็นไงอ่ะ โจรมันถือปืนอยู่บอกให้บังคับให้ทุกคนหมอบลงเชื่อไหมเชื่อนะ เชื่อเพราะกลัวภัย ไม่หมอบได้ยังไงไม่เชื่อมันได้ยังไงมันฆ่าเอา ความเชื่อประเภทหนึ่ง เต็มไปด้วยอคติ แล้วไม่พาไปไหนละพากลัวพาทุกข์พายากพาไปเกิดไปตายอีก ความเชื่อโดยธรรมเป็นอีกประเภทหนึ่ง เนี่ยประเภทพระปัญจวัคคีย์อย่างเนี้ย ได้ยินประโยคเดียวแล้วเชื่อมั่น เพราะเคยคุ้นเคยกับความสัตย์ความจริงเหล่านี้ ไม่ใช้อำนาจอะไรบังคับเลยมีแต่ความจริง ทบทวนดูความประพฤติเราสิ เราเคยเหลวไหลไหม เคยเหลาะแหละโลเลไหม ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นไม่เคยพบ ไม่เคยมีใครพูดได้เลย เชื่อโดยธรรม เชื่อความจริง ไม่เชื่อเพราะกลัว ประเภทเชื่อเพราะกลัวเชื่อเพราะเหตุนั้นเชื่อเพราะเหตุนี้ ยกหัวใจขึ้นไม่ได้ ไม่เชื่อโดยธรรม เห็นไหมเราทิ้งสมบัติทุกอย่างมาเห็นไหม เชื่อ เราละยศกษัตริย์มาเชื่อไหมเนี่ยเชื่อแฮะ เราบำเพ็ญอย่างนั้นน่ะ มากยิ่งกว่าผู้ใดไหม ทรมานตนอย่างนั้นน่ะเชื่อ ยิ่งกว่าจริงๆบัดนี้เราบรรลุธรรมแล้วเชื่อไหมเชื่อแล้วคราวนี้เชื่อแล้ว ความเชื่อมั่น ตอนนี้เราไม่ได้เห็นอย่างนั้นนะไม่มีโอกาสไม่สร้างโอกาสไม่ถึง จึงมาเป็นอยู่อย่างนี้ ความที่ได้เห็นตัวจริงๆถึงได้ความเชื่อมันเต็มหัวใจเต็มร้อยอ่ะ อย่างรุ่นเราในวาสนามันเท่านี้ ไม่ได้เห็นแม้แต่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น เห็นครูบาอาจารย์ก็รุ่นนี้มาแล้วซะ วาสนาไม่พอที่จะจับหัวใจเราให้ตั้งมั่นได้ วาสนาสร้างมาเนี่ยก็ขนาดถ้าพระพุทธเจ้าเราจับหัวใจให้มันตั้งมั่นได้ด้วยเพียงประโยคเดียว ด้วยกิริยานิดเดียว หัวใจ สัตว์ผู้สร้าง วาสนามาด้วยกันมันตั้งขึ้นทันทีเลย พระมหากบินอย่างนั้นดูพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วเหรอหัวใจมันตั้งขึ้นเลย ยังไม่ได้เห็นเลยนะ รู้พระเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วเหรอหัวใจมันฟื้นขึ้นมาทันที เนี่ยดูเถอะความอัศจรรย์ของศาสนาพุทธ มันหาไม่ได้จากอะไรเลย ถึงจะอยู่รุ่นนี้ก็ตามเธอเอานะทำมันก็เถอะนาวะ ยังไงเราก็ลูกพระพุทธเจ้าคู่หนึ่ง สู้มันยังค่ำ ไป